ขอนมัสการพระอาจารย์สมทบครับ ขอโอกาสถามพระอาจารย์สมทบครับ
เจริญพร
ครับเมื่อกี้ได้ยินพระอาจารย์พูดถึงเรื่องเอ่อปัญหาเรื่องของความทุกข์นะครับ ทุกขสัจจะเนี่ย ก็อยากจะขอความอนุเคราะห์นะครับเอ่อพระอาจารย์ได้ช่วยขยายความ ในส่วนเกี่ยวกับความทุกข์อะครับว่าเอ่อทุกข์มันมีกี่ประเภทกันแน่ครับ แล้วก็เอ่อทุกข์สามัญกับทุกข์พิเศษนี่มันแตกต่างกันยังไงครับพระอาจารย์ครับ
คืออย่างนี้ ในเรื่องของความทุกข์เนี่ย ในเชิงของความจริงของชีวิต ในเรื่องของความจริงของชีวิตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ตัวกระแสชีวิตเนี่ยมันเป็นตัวปัญหาในตัวมันเองอยู่แล้ว เช่นการมีตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือรูปนามขันธ์ห้าหรือกระแสชีวิตเนี่ย เนี่ย แท้จริงก็คือว่าเวลามันผลักออกมา ซึ่งเราจะเห็นตัวสภาพของความจริงของชีวิตเนี่ย มันผลักออกมาเช่นว่าความเกิด นั้นการเกิดของขันธ์ห้าหรือการเกิดของกระแสชีวิตเนี่ยก็เรียกชาติทุกข์ แล้วกระแสชีวิตเนี่ยมันจะต้องมีการ วิปริตผิดเพี้ยนไปไหมเปลี่ยนเนี่ยก็หมายความว่าสภาพของ ฟันหักหนังเหี่ยวย่นสรีระโค้งงอทั้งหลายนี้เป็นต้นอย่างนี้ก็เรียกชราทุกข์ คือความแก่ความแก่ง่อมความคร่ำคร่าของกระแสชีวิตเนี่ย ทีนี้ในทุกจุดจุดในทุกจุดของกระแสชีวิตที่เป็นรูปธรรมเนี่ย นามธรรมก็ด้วยที่เป็นรูปธรรมยกตัวอย่างเช่นมีผมก็มีโรคที่ผมมีขนก็มีโรคที่ขนมีเล็บก็มีโรคที่เล็บมีฟันก็มีโรคที่ฟันมีหนังก็มีโรคที่หนังมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจมันมีโรคทุกจุดผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกในไตในตับ อันนั้นเขาเรียกพยาธิทุกข์ ฉะนั้นตัวชาติชราพยาธิ และถ้าการ อวัยวะทั้งหลายมันหยุดทำหน้าที่นั่นเขาเรียกมรณะทุกข์ อันนี้เราก็ต้องเข้าไปเห็น ว่าจริงๆแล้วอ๋ออันนี้มันคือตัวปัญหาแท้ๆเลยนะเนี่ยตัวชาติคือความเกิดชราคือความแก่พยาธิคือความเจ็บไข้มรณะคือความตายแล้วมาตามด้วยโศกสังเกตดูที ท่านทั้งหลายที่นั่งเนี่ยอาการที่เรารู้สึกว่า เราไปประสบพบเจอ หรือว่าดำเนินชีวิตเนี่ยมันจะมีความโศกเป็นระยะระยะ โศกะตัวนี้เป็นความโศกเนี่ยมันเป็นตัว มันเป็นตัว ความไม่สบายใจความไม่สบายใจ มันเกิดรู้สึกว่ามันมันมันเกิดความที่สภาพจิตใจที่มันขุ่นมัวเป็นระยะระยะระยะมันเป็นตลอดไหม เป็นบ่อยด้วย มันจะโศกเป็นระยะระยะ เวลาเราเผชิญนะสิ่งใดพวกก็โศก แล้วก็หนักเข้าหนักเข้ามันก็จะบ่นออกมา เฮ้ยร้อน เฮ้ยหนาวเฮ้ยไม่น่าเป็นอย่างนั้นเลย เฮ้ยทำไมฝนตกทำไมแดดออก ทำไมคนนั้นพูดอย่างนั้นเนี่ยอาการแบบนี้เขาเรียกปริเทวทุกข์ แล้วก็ หนักไปกว่านั้น มันจะกลายเป็นทุกข์กาย อาการที่ต้องเปลี่ยนต้องต้องเปลี่ยนต้องอะไรต่างๆเห็นไหมว่ามันต้องขยับ ขยื่นเปลี่ยนแปลงตลอดมันมีอยู่ตลอดเวลา นี่ตัวปัญหาเนี่ยมันแสดงมันผลุออกมาให้เห็นตลอด แล้วก็โทมนัสอันนี้แปลว่าน้อยเนื้อต่ำใจอย่างแรงแล้ว หนักไปกว่านั้นที่เรามักเป็นกันอาการแพนิค อย่างแรงเนี่ยอุปายาสะเนี่ยที่เรียกว่า เขาเรียกว่าทิ้งตัว อาการทิ้งตัว มันมันผิดหวังอย่างหนัก มันทิ้งตัว มันหมดเรี่ยวหมดแรง มันทำอะไรไม่ถูกมันยกตัวเองไม่ขึ้นเคยเป็นไหมล่ะมันรู้สึกว่ามันแพนิคแล้วมันก็เศร้าไปเลยเนี่ย อาการปัจจุบันนี่เขาเรียกว่าโรคซึมเศร้า นอนสม คิด คืออยากตายแล้ว คนที่เป็นแพนิคมากๆอยากตายแล้วนะ เคยเป็นใช่ไหมเธอเคยเป็น อาการว่าไม่อยากอยู่แล้วโลกใบนี้กับชีวิตของเรามันรู้สึก มันไม่โอเคแล้ว เราไม่ได้เป็นที่ปลื้มใจของคนในบ้านนี้อีกต่อไปเราไม่อยากบ้านนี้แล้วเราไม่เป็นที่พอใจของคนในโลกนี้เราไม่อยากอยู่ในโลกเนี่ยมันมันอาการลักษณะแบบนี้ แล้วก็ประประต้องพบเจอกับบุคคลสิ่งของทั้งหลายเหล่านี้ที่ ไม่ชอบใจ พอเจอปั๊บไม่ชอบใจได้ยินเสียงปั๊บไม่ชอบไปไปสัมผัสแล้วไม่ชอบเนี่ย มันประสบพบเจอสิ่งนี้บ่อยๆนี่ก็คือความจริงของชีวิต ก็เรียกพิเศษนั่นแหละ หรือต้องพัดพลาก เช่นเรานั่งอยู่ในอิริยาบถเนี้ยกำลังชอบใจอยู่ดีๆเราต้องลุกเนี่ย เราต้องจากอิริยาบถนั้นเนี่ย หรือเราต้องอยู่ในอ่า แอเรียที่ดีๆอย่างเนี้ยแต่เราต้องจากที่ตรงนั้นไปเนี่ย เราต้องอยู่กับคนคนนี้รู้สึกเรารักเราชอบใจคนนี้สักพักต้องจากมันเนี่ย หรือเราได้ใช้สิ่งของนี้รู้สึกชอบอกชอบใจเดี๋ยวเราต้องจากมัน เนี่ยหรือเราอยู่กับความคิดความอ่านที่มันดีๆอยู่แล้วไอ้ความคิดความอ่านดีๆเนี่ยมันต้อง พลัดพรากนี่เองเป็นปัญหามันมันมันเผชิญตลอดเวลาแบบนี้ ถ้าเราอย่างนี้ก็เรียกว่าต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ และอย่างหนึ่งก็คือหวัง หวังว่ามันจะดีขึ้นหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอะไรก็แล้วแต่แต่ไอ้ความหวังด้วยตัณหาด้วยมานะด้วยทิฏฐิเนี่ยแล้วมันไม่เป็นไปอย่างหวัง มันเลยผิดหวังตลอดผิดหวังตลอดผิดหวังตลอด อาการผิดหวังตลอดเมื่อทีนี้ใครถ้าเอามาคิดบ่อยๆสิ เอามาคิดวนลูปบ่อยๆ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 แล้วก็มองในแง่ผิดหวัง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 ไอ้แง่สมหวังไอ้แง่นั้นไม่เอาเอาถึงแง่ผิดหวังผิดหวังมาหนักเข้าล่องลึกเลยเดี๋ยวนี้ กลายเป็นคนที่มีทัศนคติมองโลกในแง่ร้าย ทันที แล้วรู้สึกว่าไม่ชอบใจ ไม่ชอบใจโลกใบนี้สรุปแล้วทั้งหมดเหล่านี้คืออะไร เพราะ รูปธรรมและนามธรรมเพราะกระแสชีวิตนี่แหละ เพราะการมีกระแสชีวิตทั้งที่เป็นฝ่ายของรูปธรรมและนามธรรมที่มันยังขับเคลื่อนดำเนินเป็นไปอยู่อันนี้มันเป็นตัวปัญหา นี่คือตัวปัญหาที่แท้จริง ฉะนั้นไอ้คำว่าทุกข์พิเศษทุกข์สามัญทั้งหลายเหล่านี้ ชาติเกิดแก่เจ็บตายมันก็เป็นสามัญ ไอ้ที่เหลือเดี๋ยวโศกบ้างเดี๋ยว ดีใจเสียใจเดี๋ยวพัดพรากทั้งหลายมันก็เป็นกรณีพิเศษ แท้จริงมันมีไอ้ความทุกข์เหล่านี้มันเบียดเบียนแล้วมันบีบคั้นตลอด มันเบียดเบียนบีบคั้นตลอดเมื่อตัวกระแสชีวิตหลายกระแสชีวิตมาสัมพันธ์กันขึ้นมา มันก็มา มาเจอเผชิญกันแล้วต้องประจวบกับคำพูดที่ไม่ชอบใจ ต้องพัดพรากจากคำพูดที่ชอบใจ ต้องมาเห็นสิ่งที่ไม่ชอบใจและต้องพัดพรากจากสิ่งที่ชอบใจ ต้องมาสัมพันธ์กับสิ่งที่ไม่ชอบใจหรือต้องจากกับสิ่งที่เราชอบใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไอ้กรณีอย่างเนี้ยปฏิกิริยาของทุกข์ที่มันกำลังกระทบกระทั่งและเบียดเบียนบีบคั้นและมันมีปรากฏการณ์ให้เห็นตลอดเวลาเมื่อมนุษย์ไม่รู้เท่าทัน ไม่รอบรู้ไม่รู้จักมันยุ่งเลยแต่เนี้ย และไม่รู้ด้วยนะไอ้ปัญหาต่างๆเหล่านี้มันมาจากอะไรเนี่ยมันมาจากตัวตัณหาความทะยานอยากยังไงมาจากความเห็นผิดยังไงมาจากความหลงความไม่รู้มาจากการทำกรรมที่ทำให้เราได้กระแสชีวิตยังไงเป็นต้น มันก็เลยถ้าเรามองดูเจาะลึกลงไปจริงๆก็เห็นอ๋อนี่คือทุกข์ อ๋อนี่คือเหตุของปัญนี่คือตัวปัญหานี่เหตุของปัญหา ถ้าเรารอบรู้เราเข้าใจมันเราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะ เราไม่ต้องไปทำอะไรกับทุกข์แต่ต้องรอบรู้ต้องรู้จักมัน เราไม่ต้องทำอะไรกับตัณหาแต่เราต้องไปจัดการไม่ให้มันเกิด แต่จริงๆเนี่ยรู้จักมันก่อนเท่านั้นเองไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะความโลภไม่ต้องไปทำอะไรกับมันความโกรธความหดหู่ท้อแท้ความเซ็งเบื่อหน่ายเนี่ย ไอตัว สภาพที่ดับทุกข์และดับเหตุถึงทุกข์เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรแต่ต้องรู้จักมันก็คือนั่นคือความดับทุกข์ แต่เราทำข้อเดียวเอง ทำข้อไหนข้อมรรคเนี่ยข้อปัญญาเนี่ย ทำปัญญาให้เกิดขึ้นฝึกสติให้เกิดขึ้นทำความเพียรที่สร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นทำความตั้งมั่นแห่งจิตให้เกิดขึ้นทำข้อเดียว ทำปัญญาให้เกิดขึ้นให้รู้จักตัวทุกข์เสียตัวปัญหาเสียทำปัญญาให้เกิดขึ้นสกัดไม่ให้ไม่ให้ตัวความโลภโกรธหลงมันเกิด ทำปัญญาให้เกิดขึ้นก็คือว่ารู้จักว่าถ้าสิ่งถ้าทุกข์กับสมุทัยดับเนี่ยเป็นตัวนิโรธไอ้ปัญญาที่เกิดขึ้นสติที่เกิดขึ้นความเพียรที่สร้างสรรค์เกิดขึ้นเนี่ยการมนสิการทำข้อนี้ข้อเดียวคือข้อมรรคให้เกิดขึ้นชื่อว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องที่ดีที่สุด โยมต้นบุญพอมองเห็นภาพชัดไหม
สาธุสาธุสาธุครับพระอาจารย์ครับชัดเจนมากเลยครับก็เอ่อเห็นเรื่องความแตกต่างนะครับเรื่องของความทุกข์สามัญทุกข์ทุกข์พิเศษซึ่งเอ่อปัญหาเหล่านี้นะครับนะซึ่ง เอ่อ ก็อันนี้ต้องอยู่กับ ในในชีวิตประจำต้องอยู่กับทุกข์พิเศษครับพระอาจารย์ครับแต่ทีนี้ก็ขณะเดียวกันก็ต้องต้องแก้ทุกข์สามัญด้วยซึ่งเป็นความยากของมนุษย์จริงๆครับขอบคุณพระอาจารย์เป็นอย่างยิ่งครับสาธุครับพระอาจารย์ครับ
คือประเด็นคือจริงๆก็อย่างที่บอกว่า ถ้าปัญญา ได้รับการบ่มเพาะให้เกิดขึ้น และมีสติกำกับอยู่ มีความเพียรที่สร้างสรรค์มีองค์ความรู้และความเข้าใจ ตรงนี้มันเป็นการเป็นการดำเนินชีวิตที่มันเป็นไปตามเส้นทางที่ถูกต้อง มันก็เลยไปรู้จักคำว่าชีวิตที่เป็นส่วนของปัญหาของทุกข์ ที่มันเป็นตัวบีบคั้นเบียดเบียน และยังไปรู้ว่าเหตุของปัจจัยที่ทำให้กระแสชีวิตมันขับเคลื่อนดำเนินไม่หยุดหย่อนที่เรียกว่าเหตุของปัญหา แล้วมันเลยวางเป้าหมายว่าเราจะต้องดับตัวปัญหาและเหตุของปัญหาเนี่ยเป็นตัวเป็นตัวนิโรธ ปัญญาที่เกิดขึ้นสติที่เกิดขึ้นความเพียรที่สร้างสรรค์เกิดขึ้นมันเลยกลายเป็นข้อมรรค ฉะนั้นปฏิบัติข้อเดียวอ่ะจริงๆแล้ว รู้และเข้าใจทุกข้อ รู้วิธีการว่าต้องทำกิจของมันยังไงเช่นว่า ทุกคนรอบรู้ เนี่ยเราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะให้รู้หน้าที่อย่างนี้ก่อนสมุทัยละประหารทำให้หมด นิโรธประจักษ์แจ้งต้องรู้ถึงเนี่ยมรรคควรเจริญเลยมาทำข้อมรรคข้อเดียว ก็คือเจริญปัญญามีหน้าที่เจริญปัญญามีหน้าที่เจริญสติมีหน้าที่เจริญความเพียร มีหน้าที่ในการทำสมาธิฝึกสติให้เกิดขึ้นฝึกปัญญาให้เกิดขึ้นให้ปัญญาเกิดขึ้นก็ไปรู้จักความจริงก็ไปรู้จักทุกข์นั่นเอง ปัญญาเกิดขึ้นสติเกิดขึ้นความเพียรเกิดขึ้นก็ละ ไม่ให้ตัวความโลภโกรธหลงไหลเข้าสู่จิตก็คือละสมุทัย ปัญญาเกิดขึ้นก็มีกำหนดหมายว่าเราจะต้องบรรลุจุดหมายคือดับกิเลสและกองทุกข์ให้ได้ก็กลายเป็นว่าประจักษ์แจ้งนิโรธฉะนั้นทำข้อปัญญาทำข้อความเพียรก็สติให้เกิดขึ้นอย่างติดต่อและต่อเนื่องก็ไม่ต้องไปทำข้ออื่น มันง่ายตรงนี้วิธีการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องจริงๆก็คือทำปัญญาทำความเพียรทำสติให้เกิดขึ้น ถ้าไม่มีก็ฟังให้เกิดให้มีขึ้นให้เกิดความรู้ความเข้าใจขึ้นมามันก็จะสามารถชาญฉลาดในการที่จะเข้าไปสกัดกั้นไม่ให้ตัว ให้ไม่หลงไม่ไม่ไม่ผิดเพี้ยนในการไปรอบรู้ในทุกข์ แล้วก็เป็นตัวสกัดกั้นไม่ให้สมุทัยเกิดขึ้นทีนี้ แล้วก็ไปจักแจ้งนิโรธประเด็นมันอยู่ตรงว่าเวลาเราไปสัมพันธ์กับทุกข์ เรากลับเอาสมุทัยไปสัมพันธ์ นี่ปัญหาตรงนี้ เช่น ดำเนินชีวิตด้วยความโลภ มันเป็นความโลภมันเป็นธรรมะที่ควรละ ดำเนินชีวิตด้วยความโกรธเนี่ย ดำเนินชีวิตด้วยความหลงความมืดบอดเนี่ย ดำเนินชีวิตด้วยความริษยาพยาบาทเนี่ยดำเนินชีวิตด้วยความเห็นผิดเนี่ย ไอ้การที่ให้ตัวความโลภโกรธหลงความเห็นผิดความลังเลสงสัยเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาอันนี้เป็นตัวสร้างปัญหา ธรรมะเหล่านี้ควรละแต่เราเอามาเจริญทำให้เกิดขึ้น เวลาเรามองปัญหาข้างนอกเนี่ย เราก็สามารถไปดึงเอาปัญหาข้างนอกมาไว้ในใจเราแล้วก็ปรุงแต่งกลายเป็นสมุทัยแทนที่เราจะทำข้อมรรคแต่เราไปทำข้อสมุทัยมันก็เป็นตัวสร้าง ปัญหาเลยเดี๋ยวนี้เพราะเราเอาตัวเหตุของปัญหามาก่อให้เกิดขึ้นในกระบวนการของความคิด แล้วก็มุ่งพินิจคิดคิดด้วยตัวสมุทัยตลอดเวลาทีนี้มันก็เป็นตัวสร้างปัญหาไม่จบไม่สิ้น ในชีวิตมันก็ มันก็เลยไปกันใหญ่เลยทีนี้นี่เป็นต้น ฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ หยุดสร้างปัญหา หยุดให้เหตุปัจจัยของปัญหาเหตุปัจจัยของปัญหา ดำเนินชีวิตใหม่เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ศักยภาพเดิมนั่นแหละเปลี่ยนเนี่ย ที่เคยคิดด้วยตัณหามานะทิฏฐิก็เปลี่ยนจากตัณหามานะทิฏฐิก็เอาตัวปัญญาสติและความเพียรมาแทนที่ เราก็ได้ข้อมรรค แล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างปลอดโปร่งโล่งเบา และเราก็จะเข้าใจความจริงของชีวิตมากขึ้นแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ไม่จบไม่สิ้นในที่สุดจริงก็เราเข้าใจความจริงของชีวิตแล้วนี้เป็นต้นพอมองเห็นภาพไหมโยมตา
เห็นภาพเจ้าค่ะพระอาจารย์เมื่อกี้กำลังนึกตามว่าแล้วปัญญาเราจะสร้างยังไงได้บ้างก็คือที่บอกว่ามีสุตตมยปัญญา จินตมยปัญญาภาวนามยปัญญาเราต้องสร้างตามนี้ใช่ไหมคะพระอาจารย์
จริงๆก็คือว่า เวลาเราจะเรียนรู้เรื่องอย่างยกตัวควรวางท่าทีทางใจเมื่อกับปัญหาเนี่ย เรารู้แล้วอ๋อตัวปัญหาคือตัวทุกข์ ก็แปลว่าเราต้องรอบรู้เราต้องรู้จัก รู้จักตัวปัญหาเหมือนที่บอกว่า ไฟเนี่ย ไอ้ไฟที่มันไหม้เนี่ย ไอ้ตัวไฟที่มันลุกโพลนขึ้นเนี่ยอันนี้คือตัวปัญหา แล้วเหตุของปัญหาก็คือเชื้อไฟไง เชื้อไฟจะเป็นฟืนก็ได้ เป็นความแห้งของของบรรยากาศเป็นต้นก็ได้เป็นน้ำมันเป็นต้นก็ได้เนี่ย เห็นไหมเนี่ย อันนั้นมันเหตุที่ทำให้ไฟมันลุกไม่หยุด ไอ้ไฟมันคือปัญหาไอ้ตัวเชื้อเชื้อเพลิงทั้งหลายเชื้อฟืนทั้งหลายทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นฟืนทั้งหลายเป็นต้นน้ำมันทั้งหลายเป็นต้นอันนี้มันเหตุของที่ทำให้ปัญหาคือไฟมันลุก ทีนี้ถ้าเราวางเป้าหมายว่าเราจะดับไฟ ไอ้ดับปัญหาเนี่ยเหมือนนิโรธ ไอ้วิธีการที่จะไปดับไฟเนี่ยเป็นมรรค เอาละทีนี้ถ้าเราบอกไฟเนี่ยมันคือตัวปัญหา กระแสชีวิตของเราก็เหมือนกันก็ต้องมาดูว่าไอ้ตัวไฟเนี่ยปริมาณของไฟมัน มันมันเล็กหรือมันใหญ่ ถ้าไฟไหม้หญ้าแห้งๆนิดๆหน่อยๆเนี่ย แล้วก็เห็นแล้วว่าไอ้ตัวฟืนมันก็มีนิดหน่อยมันถึงลุกได้นิดเดียวแต่ถ้ามันไฟไหม้ตึกมันก็ดูนั่นแหละเชื้อ เชื้อเชื้อเพลิงมันแค่ไหน หรือไฟมันไหม้เมืองเลยเงี้ยโอ้โหงี้ปัญหามันเต็มเมืองเลยตอนเนี้ย แล้วเราเชื้อเพลิงเราจะถอดรหัสมันยังไงเราจะแก้ปัญหายังไง ไอ้ตรงนี้แหละ ปัญหาก็คือว่าวิธีการก็คือทำยังไงขจัดเอาเชื้อฟืนออกทำยังไงไม่เอาน้ำมันโหมใส่เข้าไปหรือทำยังไงเอาพวกแก๊สเอาพวกก๊าซทั้งหลายที่มันเป็นถังดับเพลิงก็อะไรไปไปจัดการมันงี้เป็นต้นหรือจะใช้รถดับเพลิง ใช้น้ำหรือจะใช้ตัวเครื่องบินในการที่จะเอาแก๊สเอาต่างไปที่ไม่ให้มีอากาศทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นก็เป็นวิธีการอย่างนี้เขาเรียกเป็นข้อมรรค เหมือนกันเวลาชีวิตที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นตัวปัญหา เหตุที่ทำให้ชีวิตมันดำเนินเป็นไปอยู่กระทบกระทั่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นอันมันเหตุของปัญหาแล้วก็หาวิธีการว่าเราจะดับปัญหาอย่างไงวิธีการเลยจะมาอยู่ข้อสุดท้ายข้อเดียวก็คือข้อมรรคดังที่ได้กล่าว ฉะนั้นในวันนี้ ประเด็นก็บอกควรวางท่าที ต่อปัญหาอย่างไรว่าเมื่อปัญหาเกิดขึ้นควรวางท่าทีทางใจอย่างไรอันนี้คำคำนี้เป็นมีความหมายมากก็คือ วางท่าทีทางใจด้วยสติ วางท่าทีทางใจด้วยปัญญา วางท่าทีทางใจด้วยความอดทนด้วยความเพียรด้วยสมาธิ ไอ้ตรงนี้แหละที่เราจะต้องเสริม ว่าให้ใจให้ปัญญาเกิดขึ้นด้วยการฟัง ด้วยการใคร่ครวญวิจัยแยกแยะ แล้วต้องรู้จัก รู้จักความจริงของชีวิตนะ หรือความจริงของปัญหาเหตุของปัญหาความดับปัญหาแล้วก็วิธีการที่เข้าถึงความดับปัญหา ฉะนั้นตรงนี้จึงเว้นจากการฟังเว้นจากการใคร่ครวญเว้นจากการสอบถามเว้นจากการเข้าไปวิจัยแยกแยะไม่ได้เลย ถ้าเราขาดตัวปัญญาองค์ความรู้ตรงนี้เสีย เรียบร้อยเราจะไม่เข้าใจความจริงของชีวิตเราจะแก้ปัญหาไม่ได้ ฉะนั้นถามว่าเมื่อปัญหาเมื่อเมื่อเผชิญปัญหาก็หมายความว่าปัญหามีทุกวัน มีทุกเวลา ให้ต้องตั้งหลักให้ถูกก่อนนะปัญหามีทุกวันมีทุกเวลา ไม่มีเวลาใดเลยที่ปัญหาไม่มี แต่การแก้ปัญหาเนี่ยมันแก้แบบสัญชาตญาณหรือแก้แบบปัญญา เช่นไม่ต้องอะไรหรอก เรานั่งอยู่เนี่ยมันเมื่อยเนี่ย มันทนไม่ไหวก็ต้องขยับ ใช่การแก้ปัญหาไหม มันหิวคือการไปกินก็คือการแก้ปัญหา มันมันนั่งมันเมื่อยมันต้องไปเดินมันต้องไปยืนมันต้องไปนอนมันต้องใส่เสื้อผ้ามันต้องไปถ่ายอุจจาระปัสสาวะมันเป็นกระบวนการการแก้ปัญหาทุกขั้นตอน แม้ร่างกายเนี่ยที่หายใจเข้าหายใจออกคือการแก้ปัญหา คือการแก้ปัญหาที่จะสามารถทำให้ชีวิตมันดำเนินไปได้ฉะนั้นกระบวนการของรูปธรรมมันก็ต้องแก้ปัญหากระบวนการของนามธรรมก็ต้องมีองค์ความรู้คือความเข้าใจในการที่เข้ามาขับเคลื่อนกระแสชีวิตให้มันดำเนินไปได้อย่างถูกต้องดีงามนี้เป็นต้นพอมองเห็นภาพไหม
เห็นภาพครับพระอาจารย์ครับ
เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ สมควรแก่เวลาแล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์
ใช่แล้ว